เมื่อเวลาเรามรณะลงไปแล้ว เพื่อนฝูงหมู่พวก ที่รักสนิทกันจริงๆหรือลูกเมียอย่างนี้ เขาก็ตามไปส่งได้แค่เมรุเท่านั้น ไม่ว่าจะทำบุญ ไม่ว่าจะทำบาป ทำบาปทำกรรมสร้างเวรสร้างกรรมอะไร มากๆนี่ก็ กรรมมันก็ตามไปเอง กรรมก็นำไปเองทำบุญก็บุญชักนำไปเอง ทำไม่บุญเอาไว้ ตัวบุญก็จะตามประคับประคองไปในเมื่อเวลาเราดับจิต หมดลมหายใจเข้าออก สมมติว่าเรามีคนอยู่สองคน ว่าเราจะเชื่อคนไหนมาก จะเชื่อตัวบุญหรือเชื่อตัวบาป เพื่อนฝูงลูกเมีย เงินทอง เมื่อเวลาเรามรณะลงไปแล้ว เพื่อนฝูงหมู่พวก ที่รักสนิทกันจริงๆหรือลูกเมียอย่างนี้ เขาก็ตามไปส่งได้แค่เมรุเท่านั้น